5 วันแล้วยังเป็นแบบนี้อยู่ ยังไม่เป็นตัว ไหนลองจับดูสิ โอ้ย มันก็เดี๋ยวก็เดี๋ยว 5 วันแล้วเนี่ย ยังไม่เป็นตัวเลย รอต่อไปอีกหน่อย มาแอบส่องอีกอ่ะ เอาเปิดดูสิ ไหนอะ ตัวยังดำๆอยู่ เอาออกมาดูหน่อย 2 สัปดาห์แล้วยังไม่เป็นผีเสื้อเลยอ่ะ เนี่ย 2 สัปดาห์ที่เป็นดักแด้ แต่สีเข้ม สีเข้มกว่าเดิม ดิ้น ดิ้นดุกดิก เดี๋ยวรอดูอีก ว่าเมื่อไหร่จะเป็นผีเสื้อ นี่คือเป็นดักแด้อยู่ 2 อาทิตย์แล้ว น้องเป็นตัวแล้ว ตัวใหญ่ ไหนลองเปิดฝากล่อง นี่ลอกคราบออกมาแล้ว เป็นตัวแบบนี้ ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย กล้าจับปะ พอเป็นตัวแล้ว แต่มันฉี่ออกมาเป็นสีเหลืองๆ เฮ้ย จะบินแล้ว น้องไปแล้ว ตัวใหญ่เท่าเนี้ย 15-16 วัน หันให้ดูหน่อยดิ ตัวใหญ่ นี่ รอมาตั้งนานกว่าจะเป็นตัว เป็นดักแด้อยู่ 2 อาทิตย์กว่า เป็นตัวแล้ว ทีนี้จะกินอะไร กินอะไรดี ดูดน้ำหวานจากดอกไม้เหรอ ไหนลองเอาเกาะต้นไม้ <laughs> กัดปะน่ะ เอามือแหลมด้วย ดูนิ้ว เล็บ โอ้ย เกี่ยว เกี่ยวด้วย เจ็บไหม สรุปคือ2 สัปดาห์นะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้ตกไปหาไม่เจอที่แท้ตกมาเกาะขากางเกง ตัวใหญ่มากเลย น้องจะกินอะไรต่อ โตเป็นตัวแล้วจะกินอะไรต่อ
กินคน
2 สัปดาห์ค่ะเพื่อนๆ กลายเป็นตัว ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ